ดับสิบบน หนึ่งร้อยหกสิบงวดนะครับ สูตรละหนึ่งตัว สูตรที่สามนะครับ มีทั้งหมดห้าสูตร ค่อยๆทยอยมาให้ดูนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ สูตรที่สามงวดที่หนึ่งดับสิบบนสี่ออกห้าเก้าดับถูกต้องงวดที่สองดับห้าออกสามเจ็ด ถูกต้องครับงวดที่สามดับแปดออกสองห้างวดที่สี่ดับแปดออกหนึ่งหก ถูกต้องครับ งั้นก็ดูกันต่อไปนะครับ เป็นเลขที่ดับจากสูตรนะครับนี่เป็นสูตรใหม่ งวดที่ยี่สิบหกดับห้าออกเก้าหนึ่ง ดับสิบบนนะครับ งวดที่สี่สิบแปดดับสี่ออกสองเก้า งวดที่หกสิบเอ็ดดับเจ็ดออกสี่ศูนย์ งวดที่เจ็ดสิบเอ็ดดับสามออกหกเจ็ด งวดที่แปดสิบเจ็ดดับห้าออกสองสอง เก้าสิบครับดับหนึ่งออกเจ็ดสี่ เก้าสิบห้าดับสองออกเก้าห้า เก้าสิบเก้าดับศูนย์ออกแปดหก ร้อยสี่ดับสี่ครับออกเก้าสาม ร้อยแปดดับห้าออกเก้าสี่ ร้อยสิบแปดดับหกออกเจ็ดสอง ร้อยยี่สิบหกดับสามออกเจ็ดห้า ร้อยสามเอ็ดดับศูนย์ออกหกหนึ่ง ร้อยสี่สิบดับหก ออกหนึ่งแปด ร้อยสี่สิบหกดับศูนย์ออกหนึ่งเจ็ด ร้อยห้าสิบสามดับสี่ออกศูนย์หก ร้อยห้าสิบสี่ดับสองออกศูนย์หก ร้อยห้าสิบห้าดับหนึ่งออกแปดเก้า ร้อยห้าสิบหกดับห้าออกศูนย์ห้า ร้อยห้าสิบเจ็ดดับสามออกเก้าสาม ดับหลักสิบนะครับดับอยู่นะ ร้อยห้าสิบเอ็ดดับหนึ่งออกเก้าหก ร้อยห้าสิบเก้าดับสี่ออกหนึ่งเก้า ร้อยหกสิบดับสี่ ออกหนึ่งหนึ่งนะ ร้อยหกสิบเอ็ดดับเก้า ดับหลักสิบบน ดับอยู่หรือไม่เห็นกันตามสูตรนะครับ ก็ต้องวัดดวงกันในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ หกหกนะครับ นี่เป็นสูตรที่สามแล้ว สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองดับตัวไหนไปดูในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวสูตรที่สี่ สูตรที่ห้าจะตามมานะครับ กดติดตามไว้นะครับกันผิดพลาดกันหลงกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดติดตามไว้ สูตรเดินดีก็จะมีโชคครับ ดับสิบบนร้อยหกสิบงวดสูตรที่สามนะครับ ดับเก้านะงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ หกหก ครับ ก็ให้ทุกคนโชคดี